ตั้งแต่เด็ก ผมไม่เคยมีเวลาได้เล่นกับเพื่อนเลย
เนี่ย เลิกเรียนแล้วใครเขาอ่านหนังสือกันเลิกอ่านแล้วก็หันมาคุยกับเพื่อนกับฝูงบ้างสิ
เฮ้ยเอาคืนมานะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอเดียวเอามา
ไม่ให้
มึงจะคืนไหม
เฮ้ยไม่คืน
มึงไม่ให้กูใช่ไหม ให้กู
โอ้ย หัวนมเลยเหรอวะ คนที่จับหัวนมกูได้อะมีแต่สาวๆทั้งนั้นนะ
กูบอกให้คืนไม่คืนสมควรละ
ไอ้แดดวันนี้โดดเรียนสักวันไปเที่ยวกับพวกกูปะ
นั่นดิตั้งแต่ขึ้นมหาลัยมามึงก็ไม่ได้ค่อยได้ไปเที่ยวกับพวกกูเลย
ไม่ได้เดี๋ยวแม่เรามารับแล้ว
ที่บ้านเลี้ยงดูผมเหมือนไข่ในหิน พวกเขาคาดหวังให้ผมสืบทอดบริษัท
นั่นไงแม่เรามาละ กระเป๋ามาดิ ไปละ พวกมึง
บาย
ผ่านมาหลายปี หลังจากพ่อกับแม่เสีย ผมก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้บริหารทั้งที่อายุยังไม่ถึงสามสิบ
ว่าไง
คุณแดดคะแย่แล้วค่ะเพราะข่าวการจากไปของท่านประธานคนก่อนทำให้ตอนนี้หุ้นของบริษัทตกไปหลายจุดเลยค่ะ
ว่าไงนะ เดี๋ยวผมรีบไป
แต่ใครจะไปรู้ ว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับผมแบบนี้ ผมเกิดอุบัติเหตุ ผมรักษาตัวจนหายดี
ผลการตรวจรักษาของคุณแดดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ร่างกายคุณแดดฟื้นตัวได้เร็วมาก ไม่พบความผิดปกติอะไร คุณแดดสามารถกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้นะคะ แต่ว่า คุณแดดมองเห็นอะไรแตกต่างจากเดิมไหมคะ
ทำทำไมเหรอครับหมอ
อืม เราตรวจพบว่าคุณแดดเป็นโรควุ้นตาเสื่อม จะมองเห็นเป็นเงา เป็นจุด เป็นเส้นๆนะคะ ปกติโรคนี้จะพบกับคนที่สูงอายุนะคะ แต่ก็จะเกิดได้กับคนที่ทำงานใช้สายตาหนักๆค่ะ
แล้วผมจะหายไหมครับหมอ
อืม คุณแดดประสบอุบัติเหตุทำให้ดวงตากระทบกระเทือนอย่างหนัก หมอเกรงว่า จะรักษาไม่ได้แล้วค่ะ นอกจากจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาค่ะ จากที่หมอประเมินอีกไม่นานคุณแดดจะสูญเสียการมองเห็นค่ะ
น่าตลกนะครับ ชีวิตคนเราเคยอยู่จุดสูงสุด ก็กลับมาอยู่จุดต่ำสุดได้เหมือนกัน ผมว่าคงถึงเวลาแล้วแหละครับ
ไปเถอะ
ที่ต้องใช้ชีวิตของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครกำหนด
ฮัลโหลเดียว กำลังไปแล้วนะ อืม
เฮ้ยไอ้แดด มานี่มานี่มานี่มาเร็ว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  แหมกว่าจะมาได้นะมึงอะรอบก่อนมึงก็เบี้ยวพวกกู
ก็กูเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะ
ฮะ แล้วทำไมมึงไม่โทรบอกพวกกูอะ
กูไม่อยากรบกวนพวกมึง
รบกวนอะไรเราเพื่อนกันนะเว้ย
เฮ้ย แดด มึงเป็นไร
ก็ตากูกำลังจะบอดอะ แต่กูไม่เป็นไรจริงๆนะเว้ยพวกมึง
ไม่เป็นไรได้ไงวะตามึงกำลังจะบอดเลยนะเว้ย
แล้ว มึงจะทำไงต่ออะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ กูคิดว่ากูคงไม่ได้ทำงานที่บริษัทนั้นละ
แล้วมึงมีอะไรที่อยากทำไหม
เฮ้ย กูคิดอะไรออกแล้ว ตอนเนี้ยเลิกเศร้ากันก่อน แล้วพาไอ้แดดไปทำอะไรที่มันไม่เคยทำดีกว่า
เออ เอาดิไปไหมแดด
ฮะทุ่งนามาทำอะไรที่นี่วะ
เฮ้ยอย่าดูถูก ไม่เคยได้ยินเหรอธรรมชาติบำบัดอ่ะ
เนี่ยกูจะบอกให้ตอนเด็กๆอ่ะพวกกูมาวิ่งเล่นแถวเนี้ยบ่อยมากแต่มึงอ่ะ ไม่ค่อยได้มาอีกอย่างหนึ่งกูมาเล่นที่เนี่ยกูรู้สึกดีทุกครั้งเลยที่มา
กูเริ่มหิวแล้วว่ะไปหาอะไรกินกันเถอะ
ที่นี่ไม่เห็นมีร้านอาหารที่ไหนเลย
ไม่เคยได้ยินเหรอในน้ำมีปลาในนามีข้าวอ่ะ
เนี่ยมึงเห็นแปลงผักพวกนี้ปะ มึงเก็บมาให้หมดเลย
เก็บไม่เป็น
ท่านซีอีโอครับแค่เด็ดๆมาเดี๋ยวช้างไงหนูอ่ะ จะไปลงไปหาปลาในน้ำให้
ไปด้วยกันไหมคะคุณแดด
ไม่ดีกว่าครับ อ่ะเอาถังไป
เออ
โอ้ยมึงวางตรงนี้มันมีปลาตรงนี้
ไม่ลงมาทำเองวะ
อย่าบ่นทำไป ไอ้เดียวมึงก็วางตรงนี้สิตรงนั้นมันไม่มีปลา ทำไปทำไป
โห น่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะฝีมือกูเองแหละ
จะกินแล้วครับ
เฮ้ย อย่าพึ่งให้แดดมันกินก่อน
ไม่เป็นไร กินพร้อมกันเนี่ยแหละ มา ลุย
อร่อยปะ
อร่อย เออแดด กูไม่ได้อยากทำให้เสียบรรยากาศนะ ขอถามอะไรหน่อยดิ
อืม ว่าไง
ตามเป็นไงบ้างวะ
เออแดด มึงมีอะไรที่อยากจะทำอีกปะแบบความฝันอย่างเงี้ย
กูเหรอ ก็มีนะ กูอยากจะขึ้นเขาไปดูแสงแรกของวันก่อนที่ตากูจะมองไม่เห็นอ่ะ
งั้นก็ไปดิ จะรออะไรอ่ะ ไปปะ
อืม
พรุ่งนี้เลยปะ
อืมแต่กินข้าวก่อน
เนี่ยมึงกินปลาด้วยปลาที่ไปจับมาเมื่อกี้
ลุย
ไฟไหม้
ไหนไหน ไอเดียว มึงนี่
ถึงแล้วลงได้แล้วไป ไอ้แดดกูพามาดูแล้วนะเว้ย แสงแรกของวันที่มึงอยากดูอะ
เนี่ยถึงมึงจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วอะแต่กูก็อยากให้มึงจำวันนี้ไว้ให้ดีที่สุดละกัน
ขอบใจพวกมึงมากนะเว้ย
ถ้ามึงลืมพวกกูอะ พวกกูโกรธจริงๆด้วย
กูจะลืมพวกมึงได้ไงวะ
ดูมาแล้ว
จริงๆแล้วการตาบอดอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเรามีเพื่อนอยู่เคียงข้าง นี่แหละนะ ที่เขาบอกไว้ว่า เพื่อนก็เหมือนดวงดาว มองเห็นได้บางเวลา แต่ก็รู้ว่าไม่เคยหายไปไหน
เฮ้ย เขาที่ว่านี่ใครวะ
เอานะกำลังซึ้งเลย อย่าขัดได้ปะ
เออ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 